สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์ เราก็อยู่กันในบทที่ 7 ในเรื่องของเวลา ในหัวข้อการอ่านวัน เดือน ปีที่เขียนแบบย่อค่ะ ท่านนักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านวัน เดือน ปีแบบย่อได้ 2. ให้นักเรียนสามารถให้เหตุผลได้ 3. เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ ต่อไปนะคะ ครูก็จะมีปฏิทินให้ดูนะคะ และให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถาม คำถามแรกนะคะ เดือนที่ปรากฏในปฏิทินนี้คือเดือนอะไร ปีพ.ศ.อะไร นักเรียนก็สังเกตได้จากที่ไหนคะ สังเกตได้จากหัวของปฏิทินที่เป็นสีชมพูเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ เดือนธันวาคม พ.ศ. 2562 ต่อไปนะคะ วันเสาร์แรกของเดือนนี้คือวันที่เท่าไหร่ นักเรียนก็ดูวันที่ตรงกับวันเสาร์สิคะ แล้วนักเรียนดูสิคะว่าเสาร์แรกเนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่ คำตอบก็คือตรงกับวันที่ 7 นั่นเองนะคะ ต่อไป เดือนนี้มีวันศุกร์กี่วัน นักเรียนก็ดูวันที่ตรงกับวันศุกร์นะคะ และลองนับดูว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่วัน คำตอบก็คือมีทั้งหมด 4 วันนะคะ ต่อไปนะคะ เจ้าของปฏิทินไปเที่ยวหัวหินกี่วัน วันอะไร และวันที่เท่าไหร่บ้าง นักเรียนก็ลองดูสิคะว่าในปฏิทินเนี่ยเขามีเขียนว่าไปหัวหินทั้งหมดกี่วัน วันที่เท่าไหร่ และวันอะไรบ้าง คำตอบก็คือ 3 วันนะคะ คือวันเสาร์ที่ 14 วันอาทิตย์ที่ 15 และวันจันทร์ที่ 16 และคำถามสุดท้ายนะคะ เจ้าของปฏิทินต้องไปทำฟันวันอะไร วันที่เท่าไหร่ และเดือนอะไรคะ นักเรียนก็ดูสิคะว่าเจ้าของปฏิทินน่ะได้บันทึกคำว่าทำฟันไว้ที่วันไหน คำตอบก็คือเจ้าของปฏิทินนะคะ ต้องทำฟันวันศุกร์ที่ 27 ธันวาคม พ.ศ. 2562 ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการอ่านวันเดือนปีที่เขียนย่อนะคะ เช่น 30 ท.ค. 62 นะคะ ก็หมายถึงวันที่ 30 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2562 การเขียนตัวย่อแบบในบรรทัดที่ 2 นะคะ ก็คือ 30/12/62 หมายถึงวันที่ 30 เดือน 12 หรือเดือนธันวาคม ปี พ.ศ. 2562 แล้วก็สามารถเขียนย่อได้อีก 3 แบบนะคะ ก็คือ 30-12-62 หรือ 30.12.62 หรือจะเขียนเป็นตัวเลขนะคะ ที่มีการเว้นวรรคนะคะ คือ 30 เว้นวรรค 12 เว้นวรรค 62 ก็จะมีความหมายเดียวกันคือ วันที่ 30 เดือนธันวาคม พ.ศ.
2562 ต่อไปจะเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับการเขียนวันที่เดือนปีแบบย่อนะคะ ว่านักเรียนจะสามารถเจอกับสิ่งใดบ้าง สถานการณ์แรกก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ก็คือร้านป้าแดงข้าวแกง เขาบอกว่าเปิดให้บริการ 5 มิจุดยจุด62 คำถามก็คือป้าแดงนะคะ เปิดให้บริการนะคะ วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร ปีอะไร พศอะไรคะ คำตอบก็คือ วันที่ 5 มิถุนายน พศ 2562 ต่อไปนะคะ สถานการณ์ที่ 2 ถ้าฟ้าไปซื้อของที่ร้านในวันที่ 29 พฤษภาคม พศ 2562 ฟ้าจะได้รับส่วนลดหรือไม่ ซึ่งดูจากในรูปภาพแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าลดฉลองนะคะ เปิด 1 เมจุดยอจุดนี้ ก็บอกว่าฉลองเปิดสาขาใหม่ วันที่ 1 เมจุดยอจุดถึง 31 พจุดคจุด62 นั่นก็หมายความว่านะคะ ร้านเนี่ยจะลดราคาของฉลองเปิดใหม่ 1 เมษายนนี้ แล้วก็ฉลองเปิดสาขาใหม่วันที่เท่าไหร่คะ 1 เมษายนถึง 31 พฤษภาคม นักเรียนคิดว่าฟ้าเนี่ยยังได้ส่วนลดอยู่ไหมคะ คำตอบก็คือได้นะคะก็ยังไม่ถึงวันสุดท้ายของการลดราคา วันสุดท้ายคือวันที่ 31 พฤษภาคม ต่อไปนักเรียนช่วยครูดูสิคะว่า ขนมปังถุงนี้นะคะ ผลิตเมื่อไหร่ เราก็มาดูข้อมูลที่เขาให้มานะคะ วันที่ผลิตนะคะก็คือ 29/05/62 สรุปว่าผลิตวันที่เท่าไหร่คะ ผลิตวันที่ 29 เดือน 5 ก็คือเดือนพฤษภาคม พศ 2562 นั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะ ดูสิคะว่าขนมปังถุงนี้หมดอายุเมื่อไหร่ ข้อมูลที่เขาให้มาคืออะไรคะ หมดอายุ 04/06/62 เรียนลองแปลงสิคะว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร และปีพศอะไร คำตอบก็คือขนมปังถุงนี้นะคะ จะหมดอายุวันที่ 4 มิถุนายน พศ 2562 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ถ้าวันนี้เป็นวันที่ 6 มิถุนายน พศ 2562 แก้วตายังกินขนมปังถุงนี้ได้หรือไม่ เพราะเหตุใด คำตอบก็คือ กินไม่ได้นะคะ เพราะขนมปังหมดอายุแล้ว ซึ่งขนมปังนะคะก็หมดอายุในวันที่ 4 มิถุนายน พศ 2562 ซึ่งวันที่ 6 มิถุนายน พศ 2562 นะคะ ที่แก้วตาจะกินขนมเนี่ย เป็นวันที่เลยวันที่ 4 มาแล้ว เพราะฉะนั้นขนมปังหมดอายุแล้วไม่สามารถกินได้นะคะ เพราะอาจทำให้ท้องเสีย สรุปนะคะ การอ่านวัน เดือน ปี ที่เขียนแบบย่อ โดยอ่านวันที่จากตัวเลข 1 หรือ 2 ตัวเลขแรก อ่านเดือนจากตัวเลข 2 ตัวถัดมา หรือจากอักษรย่อของเดือน และอ่านปีพุทธศักราชจากตัวเลข 2 ตัวสุดท้าย เช่น 11/04/63 หมายถึงวันที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2563 หรือ 5 มีจุดคอจุด 62 หมายถึงวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2562 เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการอ่านวันที่แบบตัวย่อครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูขอจบการเรียนการสอนในเพียงเท่านี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ